สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านสู่เกทส์ยูนิตะประเทศไทยจำกัด เกทส์ยูนิตะประเทศไทย ผู้ผลิตและจำหน่ายสินค้าในระบบส่งกำลังภายใต้แบรนด์เกทส์ แบรนด์ชั้นนำระดับโลกจากประเทศสหรัฐอเมริกา ที่มีประวัติยาวนานกว่า หนึ่งร้อย ปี เกทส์มีพนักงานกว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน คน มีโรงงานผลิตและสำนักงานกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ แห่ง ใน สามสิบ กว่าประเทศทั่วโลก เราใส่ใจถึงคุณภาพและความปลอดภัยของผู้ใช้งานเป็นหลัก เราได้รับความไว้วางใจในคุณภาพและมาตรฐานของสินค้า เกทส์จึงเป็นหนึ่งในผู้ผลิตชิ้นส่วนยานยนต์ให้แก่ผู้ผลิตรถยี่ห้อต่างๆทั่วโลก อาทิ โตโยต้า ฮอนด้า นิสสัน มาสด้า และซูซูกิ เป็นต้น สินค้าในกลุ่มยานยนต์ที่เราผลิตและจำหน่ายในประเทศไทยมีดังนี้ สายพาน timing สายพานไมโครวี สายพานร่องวี เทนชันเนอร์ พูเล่ ปั๊มน้ำ สายพานมอเตอร์ไซค์ ท่อน้ำมัน ใบปัดน้ำฝน ไส้กรองแอร์รถยนต์ และวันนี้เราจะมาแนะนำสินค้าขายดีตลอดกาลของเกทส์ คือสายพาน timing หรือสายพานราวลิ้น สายพาน timing ของเกทส์จะมีอยู่ด้วยกันสองรุ่น คือรุ่นพรีเมียมและรุ่น เอ็กซ์ เท็น สายพาน timing รุ่นพรีเมียมจะเป็นสายพานที่มีคุณภาพและมาตรฐานเดียวกับสายพาน OE ที่คุ้นเคยและเรียกกันว่ากล่องแดง สังเกตได้ง่ายๆคือรุ่นพรีเมียมจะมีคำว่า Power Grip และมีรูปสายพานอยู่บนกล่อง อีกรุ่นคือสายพานรุ่น เอ็กซ์ เท็น เป็นสายพาน timing ราคาประหยัด ที่มักจะเรียกติดปากกันว่ากล่องเขียวหรือกล่องขาว ส่วนรุ่น เอ็กซ์ เท็น ก็จะมีคำว่า เอ็กซ์ เท็น แต่ไม่มีรูปสายพานอยู่บนกล่องแบบนี้นะคะ ถัดมาคือสายพานไมโครวี หรือจะเรียกว่าสายพานหน้าเครื่อง สายพาน พี เค หรือสายพานแอร์ ก็ตามแต่จะเรียกกัน สำหรับเกทส์เราจะเรียกว่าสายพานไมโครวี ซึ่งเป็นชื่อทางการค้าของเกทส์แต่เพียงผู้เดียวเท่านั้น เนื่องจากเราได้คิดค้นและพัฒนาขึ้นมาเป็นพิเศษ เพื่อตอบโจทย์ทุกความต้องการของลูกค้า สายพานไมโครวีของเราผลิตจากวัสดุ อี พี ดี เอ็ม ทำให้สามารถโค้งงอได้ดี ทนทานต่อการแตกหักที่ฟันสายพาน อุณหภูมิไม่สูงขณะใช้งาน และมีอายุการใช้งานที่ยาวนาน และตอนนี้เกทส์ได้มีตัวช่วยให้คุณสามารถค้นหาอะไหล่รถของเกทส์ได้ง่ายๆ เพียงปลายนิ้วสัมผัส กับแคตตาล็อกแบบออนไลน์ที่มีทั้งรูปแบบแอปพลิเคชันและเว็บไซต์ เชิญรับชมวิธีการใช้งานจากวิดีโอได้เลยค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ ใช้งานง่าย สะดวกในการค้นหาอะไหล่ที่ใช่สำหรับรถคุณในไม่กี่คลิก และสำหรับร้านค้าสามารถสร้างแคตตาล็อกในแบบของคุณเองได้ด้วยค่ะ ออนไลน์แคตตาล็อกในรูปแบบแอปพลิเคชัน พร้อมให้คุณดาวน์โหลดได้ฟรีแล้ววันนี้ ทั้งในระบบ iOS และ Android เพียงค้นหาคำว่า เกทส์ Automotive Catalog พิเศษสำหรับผู้ที่ดูคลิปนี้ เพียงดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน เกทส์ Automotive Catalog ลงในโทรศัพท์ของท่าน capture หน้าจอแล้วแปะลงในคอมเมนต์ใต้โพสต์นี้ ห้า ท่านผู้โชคดีจะได้รับกระบอกน้ำเก็บความเย็นมูลค่า สามร้อยห้าสิบ บาท รายละเอียดการประกาศรายชื่อผู้โชคดีตามด้านล่างนี้นะคะ เกทส์ Driven by Possibility.